อีกเรื่องนึงนะคะคือเรื่องของธุรกิจ ไอ ที ค่ะที่ผ่านมาเราจะเห็นเรื่องของการโอ้ชิงไหวชิงพริบนะคะการไปแข่งประมูล สี่จี ค่ะได้มาแล้วเกมต่อไปก็คือเรื่องการขยายโครงข่ายการดึงลูกค้ามาอยู่ในมือถือของตนเองนะคะก็มีทั้งหมดสามค่ายด้วยกันค่ะ แต่ละค่ายนะคะเขาก็บอกว่าต้องการรักษาอันดับของเขาไว้ดังนั้นค่ะใครที่จะเข้ามาแย่งก็ต้องใช้เรื่องของเครือข่ายโทรศัพท์ที่มากกว่าเพื่อจะจูงใจกับลูกค้าตรงนี้มีตลาดมูลค่ากว่าแสนล้านบาทเลยนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามการแข่งขันของค่ายโทรศัพท์มือถือทั้งสามค่ายนี้ค่ะในสกู๊ปนี้ค่ะกับเรื่องของการขยายโครงข่ายนะคะเพื่อจะชิงตลาดนี้ค่ะ
การประมูล สามจี และ สี่จี ผ่านมานานแล้วหลายเดือนนะคะ แต่ว่าการแข่งขันของ สาม ค่ายมือถือก็ยังคงดุเดือดและรุนแรงอยู่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการติดตั้งเสาสัญญาณที่จะต้องแรงและก็ทั่วถึง ชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใคร อย่างจุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะ จะเห็นว่ามีเสาของ สาม ค่ายมือถือติดตั้งอยู่ที่บริเวณเขาพับผ้าจังหวัดตรังค่ะ ซึ่งทั้ง สาม เสานี้นะคะ จากการสอบถามเจ้าของพื้นที่บอกว่า เอ ไอ เอส ค่ะเป็นเจ้าแรกที่มาติดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตามด้วย True ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และสุดท้ายนะคะก็คือ ดี แท็ก ค่ะ เพิ่งมาติดตั้งเมื่อประมาณ ห้าถึงหก เดือนที่ผ่านมานี้เอง และนอกจากการติดตั้งเสาแล้วนะคะ ยังมีการติดตั้งโลโก้ของบริษัท ถือว่าเป็นการโปรโมทแบรนด์กันไปเลยทีเดียวค่ะ การลงทุนโครงข่ายสัญญาณเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของการแข่งขันธุรกิจโทรศัพท์มือถือ พอยิ่งครอบคลุมสัญญาณเร็วแรง ยิ่งมีผลต่อการตัดสินใจเลือกใช้บริการของลูกค้า อย่างที่บริเวณเขาพับผ้าจังหวัดตรัง ณ ตำแหน่งที่ทั้งสามค่ายมือถือเลือกตั้งเสาสัญญาณในจุดเดียวกัน เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เดียวที่มีเอกสารสิทธิ์และสามารถช่วยเชื่อมโยงเครือข่ายสัญญาณกับเสาของแต่ละค่ายเอง ในพื้นที่อื่นๆ ซึ่งอยู่ห่างออกไปได้ทำให้สัญญาณมีความครอบคลุมมากยิ่งขึ้น โดยแต่ละค่ายต้องต่อสัญญาเช่ากับเจ้าของพื้นที่ทุก สาม ปี และจ่ายค่าเช่าราว เจ็ดหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อปี
เดิมนะคะ ตรงนี้จะไม่มีสัญญาณเลย ตรงนี้จริงๆแล้วนะคะ อ่าพอมีที่ท่องเที่ยวมา คนเดินทางมา มันก็ต้องการการติดต่อประสานงานไม่ให้ไม่ให้ ขาดการติดต่อกันไงคะที่ลงตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มีแปลงเดียวที่เป็นเอกสารสิทธิ์ ค่ะเพราะแปลงอื่นลงไม่ได้
ส่วนแผนการลงทุนเครือข่ายมือถือของแต่ละค่าย ปีนี้ก็ทุ่มทุนกันเต็มที่ โดย เอ ไอ เอส และ True วางงบลงทุนไว้ที่ สี่หมื่น ล้านบาท ในการเดินหน้าขยายเครือข่ายสัญญาณมือถือ จากคลื่นความถี่ทั้ง หนึ่งพันแปดร้อย และ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ที่ตัวเองประมูลได้มาเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว ส่วน ดี แท็ก แม้จะประมูลมาไม่ได้ทั้งสองคลื่น แต่ก็ยังมีคลื่น สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ในมือ และได้วางงบลงทุนเครือข่ายมือถือไว้ที่ สองหมื่น ล้านบาทสำหรับปีนี้ ซึ่งทุกค่ายล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน คือชิงส่วนแบ่งการตลาดจากฐานลูกค้าให้มากที่สุด โดย เอ ไอ เอส ยังคงมีส่วนแบ่งเป็นอันดับหนึ่งที่ สี่สิบห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามด้วย ดี แท็ก ยี่สิบเก้าจุด จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และ True ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากการแข่งขันทางธุรกิจที่ดุเดือดรุนแรงแล้ว แต่ละค่ายยังต้องเผชิญกับความต้องการของผู้ใช้บริการที่ในยุคประหยัดแบบนี้ก็ต้องเลือกสิ่งที่ถูกและดีที่สุดให้กับตัวเองการขยายโครงข่ายของค่ายมือถือจึงเป็นการตอบโจทย์พฤติกรรมของผู้บริโภคคนไทยที่อัตราการเสพสื่อดิจิตอลเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าที่เคยคาดการไว้เนื่องจากมีปัจจัยและความสะดวกต่างๆเอื้อต่อการใช้ชีวิตออนไลน์โดยข้อมูลจาก Google รายงานการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของคนไทยว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเข้าใช้เว็บทุกวันโดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีจะสูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และจะเข้าเว็บโดยใช้สมาร์ทโฟนเป็นหลัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงจะใช้อุปกรณ์เชื่อมต่อกันกับอุปกรณ์อื่นๆในขณะดูทีวีมีสัดส่วน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจคือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คอนเทนต์ที่พวกเขาชมไม่ได้เกี่ยวข้องกับคอนเทนต์บนทีวีเลยนอกจากนี้คนไทยยังนิยมชมออนไลน์วิดีโอมากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคุ้นเคยกับการชมวิดีโอยาวๆ โดย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รับชมวิดีโอนานกว่า ห้า นาที การแข่งขันบริการโทรศัพท์มือถือเรียกว่าแข่งกันทุกมิติทุกด้านเท่าที่แต่ละค่ายจะมีแรงและก็มีความคิดที่จะดึงลูกค้ามาใช้บริการนะคะเกมนี้จึงไม่มีใครหยุดนิ่งเพราะว่ามูลค่าตลาดนับแสนล้านบาทคือเกมที่ต้องเล่นให้ชนะกิรติพุระหงษ์พิกัดข่าว นาว ยี่สิบหก รายงาน